สวัสดีครับขณะนี้ผมมาอยู่ที่ สำนักงานประมงจังหวัด เพื่อมา จดทะเบียนผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงกุ้งไว้นะครับก็ อย่าลืมไปจด ทะเบียนผู้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงที่ในจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่นะครับ เพราะไม่งั้น เเขาตรวจสอบคุณมาเวลาเราจำหน่าย แล้วเราจะมีความผิดนะครับ เพราะกุ้งก้ามแดงเป็น สัตว์คุ้มครองนะฮะ ครับตอนนี้ก็ มา จะมาจดทะเบียน เอกสารก็ใช้แค่ สำเนาบัตรประชาชนกับ สำเนาทะเบียนบ้านชุดเดียวนะครับแล้วก็ มา ลงทะเบียนได้เลยครับที่ประมงจังหวัด เพราะกุ้งก้ามแดงเป็น สัตว์คุ้มครองนะพี่เนาะใช่เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ ถ้าครอบครองโดยไม่ได้จดทะเบียนมีจะมีความผิดนะครับ นี่คือแบบฟอร์มการ ขอเลี้ยงกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิชนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือใบเสร็จ
เลี้ยงในไหนคะ
หมายถึง
บ่อดินบ่อซีเมนต์
อ๋อบ่อเป็นบ่ออะไรเขาเรียกบ่ออะไร
เอ่อฟิวเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะฟิวเจอร์บอร์ด กี่บ่อจ๊ะ
มีอยู่สามบ่อ
ฟิวเจอร์บอร์ดสามบ่อขนาด
ครับผม ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม
เก้าสิบ เก้าสิบคูณเมตรแปดสิบใช่ใช่
คูณ
เก้าสิบคูณเมตร ก็ขนาดหนึ่ง สามบ่อ
ครับผม
สามบ่อแล้วเลี้ยงอย่างที่อื่นอีกไหม
ไม่มีครับ
กระมังตู้ตู้ปลา
ตอนนี้ยังไม่มี
หรือว่ากล่องโฟม
ยังไม่มีครับเลี้ยงในนี้อย่างเดียว
เป็นกุ้งเนื้อหรือว่าสวยงาม ซีเล็กหรือว่าสายพี
กุ้ง
ไม่เอ่อกุ้งเนื้อกล้ามแดง
กุ้งเนื้อกุ้งเนื้อครับ
จำนวนกี่ตัวจ๊ะ
เอ่อประมาณตอนนี้ประมาณร้อยห้าสิบตัว
ร้อยห้าสิบตัวโอ้ยอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ด ไม่แคบไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่แม่
ไม่ใช่มันเป็นกุ้งเล็กด้วยแม่แม่มีแม่พันธุ์มีอยู่
พูดพูดถึงแม่กันเพราะแม่พ่อกันบอก
อ๋อพูดแต่แม่อย่างเดียวใช่ไหม
อันนี้คือรวมหมดทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ถ้าแม่ทั้งลูกประมาณร้อยประมาณร้อยยี่สิบตัวไอ้ร้อยร้อยยี่สิบตัวได้
ร้อยยี่สิบนะร้อยยี่สิบ
ครับผม
ร้อยยี่สิบตัวอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ดสามอันนี้เนี่ยนะ
ครับ
เริ่มครั้งปล่อยครั้งแรกนี่วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือนไหนเอ่ย
พฤศจิเอ้ยเดือนอะไรเดือนที่แล้วอะ
สิงหา เฮ้ย
เดือนที่แล้ว
อ่า กรกฎา
กรกฎา
กรกฎาครับ
ลงชื่อนี่จ้ะ
เดี๋ยว
แล้วมีมีใครแบบว่าเลี้ยงแล้วยังไม่ได้มาแจ้งบ้างอะพี่
ต้องแจ้งใช่ไหม
ต้องแจ้ง
ได้เดี๋ยวเราเจอ
ไม่งั้นเพราะถ้าหากว่าคือหลังจากณตอนนี้มันก็ทางจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่เลี้ยงแล้วพอหลังจากนี้ไปหกสิบวัน ถ้าหากว่าทราบ วันละหมื่น
โดนยึดด้วย โดนปรับด้วย
อะไรนะครับเดี๋ยวขอขอใหม่ขอใหม่
อ่าวันละหมื่น ถ้าหากว่าหลังจากที่ทางจังหวัดประกาศ ประกาศเรียบร้อยแล้วประกาศเมื่อวันที่
ประกาศ
ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ครับ
หลังจากนั้นไปอีก หกสิบ วัน ถ้าหากว่าคุณยังไม่แจ้งมามาแจ้งแบบเนี้ย
ครับ
อ่า ปรับเสียค่าปรับวันละหมื่น
อืม เยอะเหมือนกันนะ
อ่า เพราะเขาป้องกันไว้กลัวจะปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ
อ๋อใช่ครับวันนั้นผมดูอยู่ดูใน YouTube อยู่
อ่า เพราะว่าถ้าหากคือเขาป้องกันไว้มันก็เหมือนกับช็อกเกอร์หรือว่าปลาดุกรัสเซีย
ใช่ใช่ครับ
มันจะไปกินไข่แล้วก็กินพวกลูกปลาวัยอ่อนของสัตว์พื้นบ้านเราหมด
ที่เขาให้ต้องจดทะเบียนนี่ใช่ไหมครับเพื่อควบคุม
อ่า ควบคุม จะได้รู้ว่า เลี้ยงอยู่ที่แหล่งไหนบ้าง แล้วทางประมงก็จะไปเยี่ยมฟาร์ม
อ๋อ
สำหรับของพี่แขกเดี๋ยว
สำนัก
ขึ้นไปดูเอกสาร
จังหวัดจัง
นิดนึง สมบัติหอบสมบัติขึ้นไปยังไม่ได้จัดเหมือนกัน
เพราะว่ากลัวมันไม่ตรงแต่มั่นใจว่ามันไม่ไม่น่าตรง
โอเคครับเอกสารเรียบร้อยได้ ก็เมื่อกี้ได้ยินเจ้าหน้าที่พี่เจ้าหน้าที่เขาพูดแล้วนะครับใครที่เลี้ยง แล้วยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ ให้ไปจด เมื่อประกาศอะไรนะ ประกาศเป็น เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
<laughs> ผมก็ลืมไปแล้ว
ประกาศของประมง
เออ หลังจากนั้นแล้วจะมีค่าปรับนะครับ ถ้าเกิด เดือนละใช่ไหม เมื่อกี้วันละ
วันละ
วันละจำนวนวันละนะครับ ที่ ผมก็จำไม่ได้ละ ก็ เพื่อนๆ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปตรงที่เจ้าหน้าที่ ประมงนะครับ เขาบอกไว้นะฮะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ให้ความรู้เพื่อนๆที่เลี้ยงนะครับ ที่เลี้ยงโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนนะฮะ หลังจากที่ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้แจ้ง
ให้มาขึ้นทะเบียน
ให้มาขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นอีก หกสิบ วันนะครับ
ถ้าใครไม่มาขึ้น
ถ้าใครไม่มาขึ้นบัญชีผู้เลี้ยงกุ้งก้ามแดง ก็จะมี ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจเจอนะครับ ปรับวันละ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ให้เพื่อนกระตือรือร้นกันด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ จดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้จด คนที่เลี้ยงกุ้งยังไม่ได้มา ลงทะเบียนไว้นะครับ ให้รีบมาลง เอ่อ เขาประกาศ จังหวัด ให้มาลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ พอหลังจากนั้น หกสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆยัง ไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ ถ้าประมงไปตรวจเจอนะครับ เขาจะนับหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง หกสิบ วัน แล้วก็ เขาจะคิดค่าปรับ วันละหมื่นนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แล้วก็ มาทำง่ายครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร เอกสารก็มี สำเนาทะเบียนบ้านกับ สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งชุด แค่นั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ คนที่เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงไว้สวยงาม เลี้ยงไว้ สี่ห้าตัว สิบตัวก็ได้นะครับ ก็มาลงไว้ดีกว่า ป้องกันไม่ได้เสียอะไรนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับใครบ้าง หลายๆคนนะครับ ก็ ฝาก กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็ฝากแชร์ ด้วยนะครับ ช่อง ดี ดี ที Channel คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ